สวัสดีครับคุณผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับของน้องยูกิเตรียมเฮกันได้แล้วนะครับ พอหลังจากที่น้องยูกิไปที่แกรมมี่และที่สำคัญนะครับ การไปในครั้งนี้ น้องยูกิไปอัดรายการดวลเพลงชิงทุน และจะมีภาพความประทับใจในรายการที่น้องยูกิได้ไปพบกับครูสลา แต่สถานะของน้องยูกิเปลี่ยนไปจากผู้เข้าแข่งขันกลายเป็นศิลปินนะครับ คือภาพที่แสนประทับใจมากกับการมาของน้องยูกิในรายการนะครับ จากเด็กสาวคนหนึ่งที่ผ่านเวทีการประกวด จนประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ ที่มาในรายการในนามของศิลปินรับเชิญ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องยูกิเห็นภาพแบบนี้แล้ว รู้สึกภูมิใจและดีใจแทนน้องยูกิมากเลยทีเดียวนะครับ และเทปในรายการรอออกอากาศในวันไหนนั้น รอชมกันต่อไปนะครับ และจะมีภาพตัวอย่างบางส่วนมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของน้องยูกิไปชมกันเลยนะครับ
ทำไมถึงชื่อยูกิอ่ะ
ยูกิแปลว่าหิมะในภาษาญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าหิมะ
แต่สำเนียงของอีสานเต็มที่มากเลยตอนนี้
บอกญี่ปุ่นมาได้แล้วค่ะ
อ่าเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอ่าฮะคุณแม่เป็นคนที่ไหนคะ
คุณแม่เป็นคนจังหวัดชัยภูมิค่ะ แล้วก็คุณพ่อแท้ๆเป็นคนญี่ปุ่นค่ะแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ อืมอืมหนูเลยชื่อยูกิได้ตามสระอิมาจากขนมคุณพ่อถูกต้องไหม เริ่มหัดร้องเพลงชอบร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ประมาณสามขวบค่ะก็คุณแม่ก็ชอบ
เหรอ
และนี่คือภาพบางส่วนนะครับ ก่อนที่จะได้ชมคลิปเต็มในเร็วๆนี้ และจะมีภาพจากศิลปินอีกคนที่ไปในรายการอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือคุณศรสินชัย คือศิลปินคนล่าสุดของไหทองคำ ที่เพิ่งมาอยู่กับไหทองคำคนล่าสุดนะครับ และเตรียมผลงานเพลงใหม่ในค่ายไหทองคำให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับ กับผลงานเพลงแก่งเลิงจานสังหารใจนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอ และค่ายไหทองคำยังเตรียมเพลงใหม่เอาใจ เอฟ ซี จากสามศิลปินในเพลงไปถอนคำสาบาน ศรสินชัย ลำไย และน้องยูกินะครับ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับท่านใดอยู่ห้ามพลาดเลยทีเดียว และ เอฟ ซี แฟนคลับของดวลเพลงชิงทุนและน้องยูกิไหทองคำนะครับ อย่าลืมเข้าไปชมรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ